สวัสดีท่านผู้ชม รถไอติมมา โอ้ นี่ไอติมที่เราจะเอาไปทำโรงทานนะทุกท่าน รถไอติมมา มา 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 มาจอดนี่เลยเฮ้า เออ รถคันนี้ออก คันโน้นเข้าต่อ โอ้ จะมาเจรจาเรื่องไอติมก่อน รถน้ำมาส่งนะทุกท่าน นี่ปกติมันจะมีน้ำแบบนี้แหละมาส่งตลอด บ้านเขียวก็เหมือนกัน รถไอติมมา เออ จะซื้อไอติมก่อน
เอาเวลาไหน
เอาตอนเช้าก็ได้
8 โมงนะ
ประมาณนั้นแหละ เวลาปกติ แล้วจะได้เฮาจ่ายเงินเลยบ่
ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เจ้าภาพ
เดี๋ยวผมโทรไปก็ได้ ว่าจังใด ว่าไปจักโมง แต่เบื้องต้นเอาเวลา 8 โมงไปก่อน ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงได้โทรไปหา เออ สองถัง บ่มีเงินสดเด้ โอนบ่ เอาบ่
โอนก็ได้ครับ
เออ
โอนก็ได้
ตอนนี้นะ
ตอนใดก็ได้
เอา เสียเอาตอนใดเงินนะ
ตอนใดก็ได้ครับ
เออ เอาตอนใดก็ได้ เอาขนมปัง หรือเอาวันงานเลย เออ เอาแล้วแต่ โอ้ ยังไม่ทันได้กดเงินอ่ะนะ
ตักกะลิ้นห้อยแล้วสองถัง
สองถังก็ตักดนอยู่บ่ เบิดมื้ออยู่บ่
ก็บ่ เดี๋ยวผมตักอันของเขาแล้วผมมาตักด้วย มันมีอยู่ถังหนึ่งที่มา
ได้จักถังโรงทานน่ะ
ของเขาถังหนึ่ง
ของข่อยสอง
แม่นครับ
เป็นสาม
ครับ
โอ้ มีคนทำโรงทานด้วยเนาะ โอ้ มื้อนั้นสามถังเลย
บ่ได้ครับ นี่นะ ไทยโคกกลาง โคกกลาง
เดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายเพิ่นก่อน อ่ะ งั้นก็มื้อพุธละจังเอาก็ได้ เอาเงินสดเอา
ครับ
สองถัง วันที่ 4 เลย อย่าลงมือเลย
วันที่ 4 บ่ลงครับ บ่ลง นับอยู่ นับอยู่
มันก็เป็นสีนี่มันนี่
มันเฮ็ดอันนี้
ฮะ
เฮ็ดอัน
มันคือรสชาติเดียวกันสีอันนี้ก็ได้
สีรสชาติเดียวกันเนี่ย
อ๋อ
จะเปลี่ยนสีให้คนตื่นเต้น
ว่า
นิด <laughs> แต่เราบ่ได้อันนั้นโดยตรงนะ เราอาศัยตัวนั้นอยู่ แต่เราบ่ได้ใช้หลาย
ข้าวแล้วค่อย
พ่อค้าบ่กินข้าวบ่
ครับ กินมาเลยเด้
บ่
เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้วเด้
โอ้
ผักหวานก็ออกบ่ ผักหวานน่ะ
พุ้นแหละ ยามอันนั้นพุ้นแหละครับ
บ่
ยามนี้ก็มีแต่ใบแก่ๆ มันเขียวๆ อันนั้น
อ๋อ ยามมันพุ้นบ่
ครับ
คือบ่ออกทุกฤดูกาล
บ่ได้ จักรู้คันเฮาบังคับได้
แม่เจ้าไม่กินบ่ตะไหน ไม่เรียกแม่เจ้ากินไอติมล่ะ
ไม่รู้อะ ไปหาเพิ่นเอา
ครับ
โอเค วันที่ 4 เจอกัน
ครับ
เวลา ตามนั้นแหละ
8 โมงกว่าๆ นี่แหละ
ของเขา เขาว่าจักโมงของเขาไหน
ครับ สินี่แหละ 8 โมงกว่าๆ นี่
เจ้าเอาไปอย่างไรบัดนี้ สามถัง
ฮะ นี่
เอาไปอย่างไร
รถกระบะ
ไม่บอก
เราก็เอารถกระบะเลย
ไปได้ ไปได้
บ่
ไปได้ ไปได้
สามถังก็ไปได้บ่นี่
ได้ พ่วงล้อไปเลย
<laughs> อาจารย์รถไอติมคว่ำนะเราเนี่ย
คือเอาเนี่ยมันซอยตัด
โอ้ ทั้งว่าเบิ่งซะก่อนครับ
โอ้ บ่เคยเห็น
เดี๋ยวเขาสิวักนำมานะ
เพิ่นเกี่ยวภรรยามาโชว์ด้วยเนาะ เอามารถ
เอาเมียมาซอยตัดหลายๆ ครั้งเนาะ
หน้าปลาไม่ยังไงบ่เคยเห็นอยู่
หน้าตากับใกล้เคียงกันดีละ
ทำคนทำตัวนะเนาะ แต่ก็มีงานมาจากเราไม่เคยออกไปแต่
บัวลา บัวลา เอาไปวัดไปว่าได้อยู่
<laughs> โรงทานมีคนจองแล้ว รวมเป็นสาม
ทางนึงก็อยู่นี้ ทางนึงก็พ่วงล้อมา
บ่ มีเฮ็ดพ่วงล้อบ่เดี๋ยวนี้ คันเขาเจ้าสั่งอีกเด้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
สั่งอีกก็น่าจะหมดแล้ว
เป็น 10 ถังเลย ร่วมกันเลย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ หาคนมาซอยตักวะ
มันบ่น่าจะได้ปานนั้น
มันคนตักเลย
มีผู้ตักทำกันเยอะ
มันมีออเดอร์เนาะ
เออ
ให้เครื่องมือ
ผู้ตักกันไปบ้านเขากันมีแต่ผู้อยากตัก ครับ ครับ
ครับผม รถไอติมมาพี่น้องเอ้ย รสชาติดีไอติมเพิ่นนะ ว่าจะโอนให้แก โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยววันงานค่อยจ่ายทีเดียวแล้วกัน โอเคครับผม ฝากไว้ที่นี่ สวัสดีครับ